สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่สามสิบสอง ตอนศรีสุวรรณอาสาตีด่านดงตาล คลิปที่สี่ให้ทุกคนได้ฟังและฟังได้เลยนะครับ ในขณะพระกำลัง ยังนั่งพูด พอมีทูตถือสาร มาขานไข เป็นข้อความตามธุระพระอภัย แต่ไม่ให้ สารสำคัญนั่นเข้ามา นาง ลู่แจ้งแจ้งสั่งให้ยั่งหยุด บาทหลวงสุดสงสัยจึงให้หา ต้องตามคำนำทูตเข้าวันทา แล้วเปิดตรากองลานออกอ่านความ ในสารว่า พระองค์ทรงสวัสดิ์ สืบกษัตริย์ ศาสนา ภาษาสยาม มาอยู่ยั่งฝั่งสมุทรหยุดสงคราม เพราะมีความเสน่หาให้อาวรณ์ คิดถึงวันสัญญาเวลาดึก มิได้นึกแหนงหน่ายสายสมร เจ้ารับเนตรเชษฐา นิลาจร ถึงยามนอนนึกสะอื้นทุกคืนวัน คิดถึงคำล่ำว่า ต้องอย่าทับ ไม่ลืมรับ ขวัญน้องประคองขวัญ มิรู้สิ้นกินเนื้อเหมือนเจือจัน สารพันพิศวาสเพียงบาดตา ถึงอยู่ไกลใจนึก ลำลึกถึง เปรียบเหมือนหนึ่งแนบชิดกนิษฐา แม้นตัวตายหมายจะฝังไว้ลังกา แม่วันลา ละฉันให้รันจวน หรือลืมคำทำสัตว์มัทุรส เกินกำหนด นึก คอยละห้อยหวน จะนายแหนงแทงใจก็ไม่ควร หรือประชวนก็จะมาพยาบาล ขอขึ้นบน ขึ้นบกยกตามสามสวัสด พอชมราชนิเวศเขตสถาน จะทำสัตว์มัทุรสพจมาน ตามโบราณร่วมจังหวัดปัตตภี ไม่ลบพุ่งมุ่งหมายทำลายล่าง จะสืบสร้างเสน่หามาลสี แม่เหมือนเพชรเม็ดเท่าเขาคีรี แม่ไม่มีเรือนทองก็หมองนวล ถึงมียศ งดงามแต่ยามตื่น ไม่แช่มชื่น เช่นเจ้าของคลองสงวน งามละม่อมจอมขวัญจรันจวน จงคิดควรคำสาร ที่อ่านเอ่ย นางฟังความหวามใจหรือไทยหวัน ให้อ้วนอั้น อายเอกขเนกเฉย บาทหลวงว่า ข้าคิดไม่ผิดเลย แต่พอเอ่ยปากออกเป็นเห็นไรฟัน จะคิดรัก กันอย่างไรก็ไม่บอก ทำย้อนยอก เกกกะเลก พูดเสกสรร มาปวดเล่นเป็นสนุกทุกคืนวัน เมื่อรักกัน แล้วก็นาง มาพลางพระ ยุพยงทรงฟังพระสังฆราช เชิงฉลาด ไหว้ว่าสาธุสะ อันทำศึกนึกจะได้ชัยชนะ ไม่ใช่จะจงใจเป็นไมตรี แต่จวนตัวกลัวกำลังจะพลั่งเพลี่ยง จึงหลีกเลี่ยงลวงล่อแต่พอหนี ประการหนึ่งซึ่งมีหู อยู่อย่างนี้ จะหนีปี เห็นไม่ได้ จนใจจริง บาทหลวงว่า ข้าไม่บอกไว้ดอกหรือ สันซาดซื่อว่าผู้ชายตายเพราะหญิง จนของ้อของอนถึงวอนวิง เรากับวิ่งเข้ามาวันสังการสังหารกาย แม่นมิลักหนักหน่วงทำลวงล่อ ขึ้นขี่คอเล่นก็ได้ดังใจหมาย รูปก็ลู่อยู่ วิสัยใจผู้ชาย มันหลงตายติดกับเหมือนหลับตา อันลมปีดีแต่เพราะสนอหู ที่จะลู่ลมปากยากนักหนา แต่ความรักมักจะออกกระบอกตา จะเป็นข้าพวกเขา ชาวชมพู แล้วลูกเดินเมินหน้าออกมาวัด นางกษัตริย์แสนสลดนึกอดสู จึงแกล้งว่าข้าเฝ้า เราก็รู้ เราลบสู้เสียทีจึงหนีมา อันแยบยลกวนศึกย่อมลึกซึ้ง คิดไม่ถึง ท่านว่ารักเขานักหนา เป็นพระเจ้าเราไม่ขัดอัธยา จะตึกตราตอบความตามทำนอง จะเลี้ยงดูผู้ถือหนังสือสาร ให้ทหารคุมขังไว้ทั้งสอง แล้วนางพานาลี ทั้งพี่น้อง มาสู่ห้องมนเทียนวิเชียรพลาย ละถวยองค์ลงบนแท่นแสนละทด คำโศกสด ทวงกลมไม่สมหมาย จำจะคิดปิดความตามอุบาย ให้หญิงชายเสื้อสิ้นไม่กินใจ แล้วสมยงทรงประดิษฐ์คิดอักษร เป็นกลาบกลอนกล่าวแกล้งแถลงไข ลงแผ่นทองกลองปิดสนิทไว้ ขั้นเศร้าให้หาทูตมาพูดจา หนังสือตอบมอบหมายว่านายท่าน ซึ่งแต่งสาร แสนเสนาะเพราะนักหนา แม่นเหมือนคำลำพันซึ่งสัญญา จะเห็นว่ารักใคร่เป็นไมตรี ฝ่ายทูตจำคำนับ แล้วรับสาร แล้วก้มกรานกราบลามาลสี เรียกบ่าวออกนอกประตูพระบุรี ตามวิถีทางมาได้ห้าวัน ถึงกองทัพยับยั้งอยู่วังใหม่ ตรงเข้าไปหน้าที่นั่งหน้าลังสรร ถวายสารกรานกล้มบังคมคัน แล้วลำพันทวนความตามจิตจา พระอภัยให้สาร ให้อ่านสาร อักษร ว่าอวยพร ภูวเรศพระเชษฐา เมื่อแรกองค์ทรงทันได้สัญญา ว่าจะฆ่าลูกเมียไม่เสียดาย ทั้งมิให้ พี่น้องมาข้องกีด จะเข้าเรียดร่วมจิตที่คิดหมาย เหตุไฉนไม่ล่างให้วางวาย มากลับกลายกล่าวความเอาตามใจ แม่ไม่จริงสิ่งสัตว์สะบัดสะบด ไม่ละลด เลยองค์อย่าสงสัย จะสู้รบขบฟันจนบรรลัย ไม่ขอไปเป็นข้านางมาลี แม่พระองค์ทรงสัตย์สำทัดเที่ยง จะรวมเลี่ยงแล้วมิอางขนางหนี ให้เห็นจริงสิ่งสัตว์สวัสดี ไม่มีที่กีดขวางเหมือนอย่างนั้น จะได้ไปคำนับอภิวาท เชิญพระบาทปรเมศมาเขียดขัน เป็นปิ่นเกล้าสาวสุรางกำนางนัน ล้วนเสกสรรสามีพัก พนักงาน จะงามหน้าพาน้องให้ผ่องแผ้ว เหมือนฉัตรแก้วกั้นเกต ประเทศสถาน ทุกค่ำเศร้า พ่อปนดบทมาน คอยอยู่งาน นวดฟั่นให้บรรทม ถ้าเมตตาสารพัดไม่ขัดข้อง เสน่ห์น้องนึกไว้ ไม่ให้สม จะนั่งแอบแนบองค์ให้ทรงสม พึ่งพระ ล่มโพทองของน้องเอ๋ย พระอภัยได้ยินสิ้นสติ มิได้ปรี โอดเอกขเนกขเนย ศรีสุวรรณนั่นว่ารักเป็นจักเตย คนเขาเคยเขียดสิ้นลิ้นลังกา มะม่วงมัน ฉันอินลูกเลี่ยนกี่ จะกินดีกว่าฝรั่ง กำมังหนา แม่สิ้นกิจติดพันนางวันลา จะต้องฆ่าคนตายลงกลายคลอง พระเชษฐาว่าเปล่าดอกเจ้าพี่ ความทั้งนี้นางเอกแกล้งเสกสรร คนสึกลึก ล่ำล้วน ลึกล่ำล้วนสำคัญ แม่ไม่ทันตึกตาจะว่าจริง แต่แต่งแต้มแนมเหน็บ ล้วนเหน็บเล็บเขี้ยว เขาก็เจี้ยวเราก็เจี้ยวลูกเสือเหลือผู้หญิง จะหยุดหาง ล่างก่อน ฟ้าวอนวิง คงจะกิ้งลงสักวัน หนึ่งมั่นคง วันนี้ก็จะขอยุติ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ